สวัสดีครับผม Mister Note Channel นะฮะตอนนี้อยู่ที่ซอยพัฒน์พงศ์นะฮะซึ่งตอนนี้ตลาดก็กลับมาเปิดเหมือนเดิมและตลาดกลางคืนของซอยพัฒน์พงศ์นะฮะก็เดี๋ยวยังไงผมลองพา อ่า เอฟ ซี ใน YouTube ลองมาเดินดูว่าตลาดซอยพัฒน์พงศ์เนี่ยกลางคืนเขาขายอะไรบ้างจากที่เมื่อก่อนเขาขายอยู่แต่พอมีโควิดก็ปิดกันไปนานเหมือนกันแล้วก็ตอนนี้กลับมาเปิดได้เป็นปีละกลับมาเปิดสักพักแล้วเดี๋ยวคลิปนี้ผมมาถ่ายมาอัปเดตให้ดูฮะว่าสินค้าของขายกลางคืนของตลาดพัฒน์พงศ์เนี่ยเขาขายอะไรบ้างฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งถนนสีลมนะฮะรถไฟฟ้า บี ที เอส ศาลาแดงก็อยู่ฝั่งนู้นนะถนนสีลมเดี๋ยวผมจะลองเดินพาชมสินค้าคร่าวๆบรรยากาศของตลาดกลางคืนซอยพัฒน์พงศ์ให้ให้ได้ชมกันนะฮะเดี๋ยวจะเริ่มเริ่มเดินจากตรงฝั่งถนนสุรวงศ์ตรงจุดนี้นะฮะฝั่งด้านนี้จะเป็นถนนสุรวงศ์ถ้าสมมติว่าเราเดินทะลุผ่านทางโรงแรมจุดนี้เดินทะลุไปเลยก็จะเป็นอ่าเป็นถนนใหญ่แล้วก็จะเป็นสี่แยกสามย่านก็จะเป็นห้างสามย่านมิตรทาวน์แต่เกิดว่าเราเข้าซอยเล็กๆทางด้านฝั่งซ้ายมือตรงนี้ก็จะเดินทะลุอ่าเขาเรียกว่าวัดหัวลำโพงได้เผื่อว่าใครยังไม่รู้จักนะฮะสามารถเดินทะลุไปได้เลยโรงแรมเดินทะลุไปเลยเดินตรงอย่างเดียวก็จะเป็นทะลุสามย่านเลยเดี๋ยวจะเริ่มจากตรงจุดนี้นะถนนสุรวงศ์เราจะเดินไปทางด้านหน้านะฝั่งถนนสีลมดูว่าสินค้าขายอะไรบ้างเขาจะมีอยู่สามซอยหนึ่งสองสามเดี๋ยวเราจะเดินซอยกลางยาวอย่างเดียวนะฮะ ตอนนี้ก็ลงมาอยู่ด้านล่างนะฮะจะเป็นซอยพัฒน์พงศ์อยู่ตรงเริ่มต้นจากฝั่งถนนสุรวงศ์นะฮะอันนี้คือเราจะเดินเข้าไปเลยระยะทางก็ประมาณสักสี่ร้อยเมตรถึงไหมประมาณสามร้อยเมตรสี่ร้อยเมตรประมาณนี้ฮะเป็นทางตรงถ้าเป็นช่วงเวลาปกติตลาดไม่มีนะฮะเวลาปกติก็คือจะเป็นช่วงเช้ากลางวันบ่ายตลาดจะยังไม่เปิดคือเต็นท์หลังคาเนี่ยเขาจะเก็บทุกวันนะฮะก็คือตลาดจะถึงประมาณเที่ยงคืนเต็นท์ก็น่าจะเก็บประมาณตีหนึ่งตีสองประมาณนี้แล้วก็ช่วงเช้าก็จะเป็นถนนโล่งๆเผื่อว่าใครไม่รู้นะมาช่วงกลางวันตลาดไม่มีตลาดมีทุกวันนะจันทร์ถึงอาทิตย์เลยแต่ว่าตลาดเนี่ยจะพร้อมขายจริงๆก็เป็นช่วงเวลาสักห้าโมงเย็นเป็นต้นไป นะห้าโมงเย็นเป็นต้นไปตลาดพร้อมขายแต่บางร้านอาจจะยังตั้งร้านไม่เสร็จนะฮะก็คือห้าโมงเย็นบางร้านก็เสร็จแล้วก็เดินเล่นได้ไปสู่ถนนสีลมข้างหน้านะฮะแล้วก็ในส่วนของอ่าผมจะบอกอะไรดีเผื่อว่าหลายคนยังไม่รู้คือเขาหยุดไปนานหลายปีเพราะว่าช่วงโควิดนะเนาะตอนนี้ก็กลับมาเปิดได้สักช่วงเวลาหนึ่งแล้วนะฮะก็คือลอง คือผมก็ทำงานตรงนี้แหละวันนี้มีโอกาสก็ลองถ่ายบรรยากาศตลาดพัฒน์พงศ์ให้ดูว่าณวันนี้นะฮะตลาดเขาเปิดละหลังจากที่ปิดไปเป็นปีเลยนะปีสองปีตลาดก็น่าจะเปิดมาช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วหลายปีแล้วล่ะก็คือ ตอนที่ผมเดินถ่ายเนี่ยเป็นช่วงเวลาประมาณสัก หนึ่งทุ่มนะฮะ ราคาสินค้าก็จะเป็นราคานักท่องเที่ยวเป็นหลักเลย ราคาของคนไทยจะ <laughs> มีบ้างนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นราคานักท่องเที่ยว ดูจากอ่านักท่องเที่ยวเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวต่างประเทศซะส่วนใหญ่นะฮะ คนไทยก็จะมีเดินผ่านอะไรอย่างเงี้ย ก็คือทำงานอยู่อยู่แถวนี้ ซอยนี้ผมก็ทำงานอยู่ด้วย ก็คือจะคุ้นเคยดี ช่วงเวลาปกติเช้ากลางวันเย็นไม่มีนะ ตลาดจะเริ่มพร้อมขายก็ ประมาณหลังห้าโมงเนี่ยไอ้ตัวหลังคาผ้าใบสีเหลืองเนี่ยเขาจะมาเริ่มเริ่มตั้งกันประมาณบ่ายสองนะ ประมาณบ่ายสองเขาก็จะเริ่มมีเด็ก มาตั้งร้านตั้งอะไรของเขานั่นแหละฮะ แล้วก็ตลาดพร้อมขายช่วงคืนเปิดถึงประมาณสี่ห้าทุ่มเที่ยงคืนประมาณนี้ เผื่อว่าใครอยากลองมาเดินเล่นแต่เอาจริงๆเนี่ยผู้คนนักท่องเที่ยวไม่ได้เยอะเหมือนอย่างสมัยก่อนนะ สมัยก่อนนี่นักท่องเที่ยวโคตรเยอะเลยนะ พวกฝั่งด้านซ้ายบ้านด้านขวาที่เป็น ผับบาร์อะไรต่างๆ เป็นบาร์ drink บาร์อะไรเงี้ย ก็มีเปิดบ้างนะครับ ซึ่งผมอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดู เราจะเดินตรงอย่างเดียวนะ ไปถึงถนนสีลม ผับบาร์ก็มีเปิดบ้างนะฮะ นั่ง drink นั่งดื่มอะไรก็ว่านไปก็ยังมีเปิดอยู่ ก็ลองมาเดินเล่นได้ทุกวันนะฮะ จากถ้าเป็นฝั่งถนนสีลมก็จะอยู่ตรง สามารถนั่งรถไฟฟ้ามาลงที่สถานี บี ที เอส ศาลาแดง แล้วก็เดินตรงมาก็จะเป็นซอยพัฒน์พงศ์แต่ถ้าเป็นฝั่งถนนสุรวงศ์ที่ผมเริ่มเข้าเมื่อกี้ก็จะเข้าตรงอ่าสามย่านมิตรทาวน์ได้นะ ลงใต้ดิน รถไฟฟ้าใต้ดินสถานีสามย่านแล้วก็เดินมาตรงจุดนี้ได้ แล้วก็ตรงข้างหน้าก็จะเป็นถนนสีลม คือถ้าเป็นส่วนขายของก็จะเป็นแฟชั่นซะเป็นหลักส่วนใหญ่เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แฟชั่นนะ นักท่องเที่ยวก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นลานเบียร์ นะ เป็นลานเบียร์แล้วก็เป็นสตรีทฟู้ดด้วย เราก็จะเห็นว่านักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะว่าจุดนี้ก็นักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศก็ค่อนข้างที่จะรู้แหละฮะ เพราะว่าตรงนี้ก็จะมีโรงแรมนะ สี่ดาว ห้าดาว หกดาว อะไรก็ว่าไป ย่านสีลม ย่านสุรวงศ์ก็ โอ้ เกสต์เฮาส์ โรงแรมอะไรต่างๆก็เยอะอยู่แล้วฮะ แล้วก็อาหารก็จะเป็นราคาของนักท่องเที่ยวไป ก็จะมีตั้งแต่หลักหลักหลายสิบบาทจนถึงหลักร้อยอะไรเงี้ยก็ว่าไปนะ ราคาก็จะมีประมาณนี้ ผลไม้ก็มีนิดนึงนะฮะ แล้วก็จะเป็น สตรีทฟู้ดซะมากกว่านะ ตอนนี้เราก็กำลังเดิน ตรงไปตรงถนนสีลมนะฮะ ก็ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะ เผื่อว่า อ่า เอฟ ซี หรือว่าพ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่เคยรู้จักซอยพัฒน์พงศ์ไม่ได้มานานแล้วก็คิดว่าเขาไม่มีละ คือเขาก็ไม่มีมาหลายปีแหละ หลังจากโควิดก็ปิดไปช่วงหนึ่งเลย ตอนนี้ก็กลับมาเปิด ผมก็ลองถ่ายเป็นบรรยากาศให้ได้ชมกันนะฮะ เพราะว่าเรา คุ้นเคยเราทำงานอยู่ในซอยนี้นะฮะ เป็นออฟฟิศเป็นอะไรเงี้ย ตอนนี้เลิกงานแล้วก็เดินถ่ายบรรยากาศเอาแปะในคลิปไว้ให้ได้ได้ชมกันนะว่าอ๋อซอยพัฒน์พงศ์ตอนนี้กลับมาเปิดแล้วนะฮะ อะไรเงี้ย ก็จะเป็นสไตล์ประมาณนี้นะฮะ เป็นแนวแฟชั่น อ่า นักท่องเที่ยวแล้วส่วนใหญ่คนไทยก็เข้าไปเดินเล่นได้ซื้อได้ แล้วก็มีสตรีทฟู้ดนิดหน่อย นะยังไงก็แวะมาเช็คอินนะฮะ ถ่ายลงถ่ายรูปเดินเล่นอะไรก็ได้ก็ว่ากันไปนะฮะ